เดี๋ยวดาวกันละกัน
มันอยู่ในตึกนี้มันอยู่ในตึกนี้
จะสไนซูมให้
เขาจะเข้าตึกนะมีเสียงเครื่องบินอยู่ เปิด skill ใส่ตึกให้หน่อยให้มันได้ไม่ได้ยินเสียงเท้าเรา
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ข้างบนสุดก็ได้
บนสุดตัวหนึ่งโดน20โดน20
บนสุดใช่ไหม
บนสุดโดนตัวหนึ่ง20มีตัวล่างกำลังวิ่งขึ้นมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งช่วยหน่อย
กำลังขึ้นไป มีข้างล่างข้างล่างข้างล่างมี ดาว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  เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โดน เฮ้ยแจมเบอร์แจมเบอร์5 คิวอะครับ
แอดคนจีนแอดคนจีนไปไหน
5คิวอะครับ
แอดคนจีนหน่อยแอดคนจีนหน่อย
เอา ไม่ตายทั้งนั้น เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว ชีสดาว yes นะเออสวยสวย อ่ะตายเพื่อน ตายปะ ตายแล้วใช่ไหม ฮัลโหลนัด
ตาย
ตายเลยปะตายเลยใช่ไหม
New team new team new team be careful.
เรียบร้อยโดนนัดหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
ข้างบนเขาบนเขาบนเขา ตรงเนี้ยตรงหัวคนเลยคนแถวหัวคนเลย เฮ้ยมันเลยถ้ามันมีตีไปเลย
Knock one knock one.
อยู่หินตัวนี้ตัวหนึ่ง หินตัวนี้ตัวหนึ่ง และตรงนี้ตัวนี้
ผมว่าแปลกๆว่ะข้างหลังผมว่ามีตัวหนึ่งนะ
นายไม่คุมวงช่วยเราอ่ะอย่าให้มันเข้าได้ คุมวงช่วยเราอย่าให้มันเข้าได้
อยู่ซ้ายกับขวาหินสองก้อน
หินตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันขี่รถมาว่ะเพื่อน มันขี่รถมา
โดนหัวตัวหนึ่งอ่ะไอตัวหินอ่ะ
มันไม่ได้ขี่รถมันใช้รถบังคับ
คนละตี้คนละตี้
มันใช้รถบังคับมันใช้รถบังคับ
มันคืออะไร
ปั๊มยาปั๊มยา
จะเหมือนโคตรเบาเลย
ปั๊มอยู่
รถบังคับเนี่ยเหมือนโคตรเบาอ่ะ snipe ขอเน้นๆขอหัวเน้นๆ
ไม่โดนไม่แอบ
อย่าลืมกั้นหายใจก่อนยิง อย่าลืมกั้นหายใจก่อน
กดไม่ทัน
เดี๋ยว
ตอนนายหนีเราทำไมอ่ะ หรือว่าวงอยู่โน่น
แป๊บนึง ไม่มันอันนั้นนิวเคลียร์ไทย
มันจะชาร์จเราแล้วนะรีบดักวงก่อน
ขวามา ขวามาใกล้แล้ว อยู่ตรงทุ่งอะนะมั้งทุ่งข้าวอ่ะ
นายไม่ช่วยเรายิงเลยอ่ะ ช่วยเรายิงด้วยดิ
แป๊บนึง อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยนั่นน่ะอยู่นั่นแหละเออ <laughs> ขับรถบังคับมาดอด
ปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปั๊มยาก่อน
นี่มันเจ็บเหมือนกันนะมันก็เจ็บเหมือนกันนะสตี้มันอ่ะเจ็บเหมือนกัน
ปั๊มยาก่อนเพื่อนปั๊มยาก่อนไม่ต้องรีบ
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เฮ้ยแต่มันมีตัว
เอาเหลือสองที่เหลือสองที่แล้ว
หนึ่งอ่ะ มีรถ
ไม่เหลือสองคน ไอ้ยสามคนดิ ที่มันเหลือสองใช่ใช่ใช่อยู่ทางซ้ายเลยบังคับอ่ะ
มีรถบังคับตัวหนึ่ง มีรถ เฮ้ยปิดตาชนะได้นะเพราะมันมีนิวเคลียร์กับรถบังคับ ปิดตาชนะได้นะ skill เราเข้า
ใช่
มันไม่มี skill เข้าตัวมันอ่ะ
นายมันมาถึงเราแล้วมันมาถึงแล้ว ช่วยเรายิงดินาย
ไกลไป
นายไม่ช่วยเรายิงเลย
skill ไกล
เฮ้ยทำไมไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้โห
อะไรคือ recoil เกมเนี่ยถ้าวิ่งคือไม่โดนเหรอ
จบแล้วเราสโลไม่มีใครช่วยยิง
กระสุนเฟยอ่ะ
ดาว สวยดาวสองดาวสองดาวสอง
อยู่ไกลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ปา หลังหินหลังหินหลังหิน
buff skill ได้นะ buff skill ก่อน
บับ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 
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ระเบิดมีไหมระเบิดก็ได้
มันปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
ใจเย็นใจเย็นอย่าทำให้เราลนอย่าทำให้เราลน
มันปั๊มยาเสร็จแล้วมันปั๊มยาเสร็จแล้ว
<laughs>
อย่าทำให้เราลนอย่าทำให้เราลน
มันหมด skill แล้วนะ
มันยังอยู่ที่เดิมมันยังอยู่ที่เดิม
เฮ้ยปืนไม่ลั่น
<chuckles>
สวย
อุ้ย
เย้
อุ้ย
มันโดนไฟมันโดนไฟ
ไม่โดนไม่โดนเลือดมันเต็มเลยเมื่อกี้
<laughs> เอาไม่โดนเหรอ
เราสโลว์
ใช่ กระสุนมันหมดหรือเปล่าวะเพราะว่ามันยิงเปิดก่อนแล้วมันไม่ได้ชักอะ
เมื่อกี้เรายิงไม่ออกเห็นไหมมีใครเห็นไหม
เห็น
ยิงไม่ออกไม่ได้ใส่กระสุนไว้
<laughs>
เกือบตายเมื่อกี้
สวยสวยสวย
7 คิวว่ะเฮ้ยไฮไลท์ว่ะเฮ้ย
<laughs>
รถ
จอดปะ
จอด โอ้โห
ခေါင်းစနေဟဲ့ခေါင်းစနေဟဲ့။
จะไปหลบตรงไหนต่อวะพวกเรา มีสโมกกันปะ
ผมไม่มีแต่ผมมีแดด
มีสองลูกมีสองลูก
ตรงนี้ยังอยู่ได้ปะวะ
อยู่ได้นิดนึง
รอดูก่อนรอดูก่อน
บ้านแม่งวงแม่งเข้าบ้านได้ไง เอ้ยบนภูเขาหลังภูเขาประมาณ
ไป
11115 115
วงเคลื่อนแล้ววงเคลื่อนแล้ววงเคลื่อนแล้ว
20 วิ20 วิ
115ระวังนะ
ต้องดันแล้วมั้งเราว่า
หลบหลังกองฟางนู้นไหม
ดันเลยปะ
ไอ้มาจะนัวกันอยู่ก็ได้
ดันเลยดีกว่าปะ ถ้าไม่ดันเราก็ไม่ได้วงอ่ะ
ไปหลบหลังนู้นไหม
เข้าตลบหลังเลย เพราะว่ามันนัวมันใส่ skill กันอยู่ตรงเมื่อกี้น่ะ
มันอยู่กับเรา มันอยู่กับเราตรงนี้
ไปข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ โอ้โห ซ้ายขวาก็มา บ้านนี้หนึ่ง
โอ้โหวงโคตรแรง
โอ้ วง 10ไอ้เหี้ย
โอ้โห
我一会儿不来。
他队伍脸上有人跟你左手在的。外边有金胶囊，我想填这里。
这不你刚刚你弄两个车，有一个车，可以开车去。吧。走了之一。你那外头有人，走吧。
金胶囊他吃了，我真是厉害。
往走的。
太臭，没金胶囊了，不走了，干他们。
On me, on me, on me.
OK OK。
On me, on me.
OK OK。妈的，你都人在那儿了？我靠！我好，我这起来。给左边，给我左边。强业专家，哎，右边。